ขออนุญาตที่จะเริ่มกันที่เรื่องราวของการคลายล็อกระลอกที่ 3 ก่อนครับ พี่ไพศาลซึ่ง คุกคีอยู่กับข่าวสารเรื่องนี้มานานเนี่ยนะครับ มองยังไงครับกับเรื่องคลายล็อกระลอกที่ 3 ทั้งที่เพิ่งจะคลายล็อกระลอกที่ 2 ไปเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ตอนนี้ล่วงมาวันที่ 29 เรามาคลายล็อกกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรดีขึ้น มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าไปด้วยความราบรื่นหรือราบเรียบหรือเปล่าฮะ
คือ <coughs> นาทีนี้ครับต้องเดินหน้าคลายล็อกกันล่ะครับเพราะว่าผลกระทบ
ครับ
ทางเศรษฐกิจนะผู้คนจะต้องทำมาหากินเนี่ยมันก็เริ่ม เป็นประเด็นที่จะต้องให้น้ำหนักกัน
อืม
พร้อมๆกันไปกับเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างตัวเลขเนี่ย แม้ว่าวันนี้จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก11แต่ว่าสังเกตได้ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย คนที่อยู่ในประเทศเนี่ยถ้าไม่มีแล้วนะฮะ
อืม ครับเป็นการ import
ก็จะเป็นคนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็เราก็มีระบบ
จากต่างประเทศ
คัดกรองแล้วก็จะต้องให้เขาอยู่กักตัว
ครับ
14 วันในสถานที่ที่รัฐจัดหาให้ เรียกว่า
ฮะ
state quarantine อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าภายในเนี่ย ดูแล้วมันก็ค่อนข้างจะ ควบคุมกันได้ มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นถึงเวลาจังหวะที่ต้องคลายล็อกแล้วมันก็ไม่ได้ว่าเร่งร้อนนะ14
เออ
วัน 14 วันก็เป็นไปตาม step
ครับ อืม ครับ
นะผมเนี่ยยกมือสนับสนุน
อืม
นะแล้วผมเนี่ยพูดหลายครั้งบอกว่าที่จำเป็นจะต้องคลายล็อกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นลำดับอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้กาดไม่ตกครับ
อืมอ้าวทำไมเหรอครับพี่ไพศาล
เพราะ ท่านเรียกร้องมากว่าอย่าให้กาดตกเพราะตอนนี้กาดตกกันหมดแล้วครับ
ครับ อ่าฮะ
กาดตกกันไปหมดนะฮะเพราะว่ากาดตกเนี่ยมันมากุมท้องกันนะฮะ
ไม่มีแรงยกการ์ด
เพราะท้องมันกิ่วฮะ
<laughs> ปล่อยกาดลงมาคุมท้องโอเค
เพราะท้องมันกิ่วมันไม่ไหวตัวงอเป็นกุ้งกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรียกร้องว่ากาดอย่าตกเนี่ยต้องอย่าให้เขาท้องกิ่ว
อ่า อ่าฮะ ครับ
นะท้องไม่กิ่วเนี่ยเขาจะได้ยกกาดขึ้นมาได้
อืม ครับเออ
นะผมมองในตรรกะแบบนี้ก็คือผมสนับสนุน
ฮะ อืม
วันนี้ที่ผมเห็นว่าจะเป็นน้ำเป็นเนื้อนะไอ้ขยาย
อืม
ห้างเปิดไปถึง3 ทุ่มโรงหนังเปิดได้อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่า
ครับ อืม
คงจะยังไม่ถึงขั้นเป็นมรรคเป็นผลคึกคักอะไรมากหรอก
อืม
หลายคนก็เอาฤกษ์เอาชัยไป
ครับ
นะหนังเพราะหนังตอนนี้ก็เข้าใจว่าหนังใหม่ๆก็ไม่มีฮะทั่วโลกมัน
ครับ เออ
เขาก็ไม่มีหนังใหม่ไม่มีเปิดตัวฮะ
ครับ
นะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาฤกษ์เอาชัยไงหลายบริษัทเขาเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นนะ
ครับ ครับ อา
ถูกไหมฮะ
ครับ
เขาเปิดกลับมาดำเนินธุรกิจเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีถึงแม้ว่าธุรกิจมันจะยังไม่
อืม ครับ
ไม่ถึงจุดที่มันจะสามารถทำเงินทำทองอะไรได้ในช่วงนี้นะแต่อย่างน้อยมันนับหนึ่งนะ
อืม ครับ
เริ่มกลับมานะฮะหวังว่าต่อไปคลี่คลายที่จะเป็นมรรคเป็นผลที่สุดเลยนะและจะมีผลมากเนี่ยในการที่จะไปกระตุ้น
เออ ฮะ
การจับจ่ายใช้สอยการ ค้าการขายนะก็คือการ
ครับ
คลายล็อกให้สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้
อา
ตรงเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังล็อกอยู่
ผมเชื่อว่า
ครับ อะฮะ
แต่ว่ารอบนี้จะคลายล็อกนะ
ครับอืม
จะอนุญาตให้เดินทางไปต่างจังหวัดได้ยกเว้นแต่ว่าบางจังหวัดบางพื้นที่เขาอาจจะมีมาตรการเฉพาะแต่ว่าคงจะเหลือน้อยล่ะ
ครับ เออ
อย่างบางจังหวัดเขาอาจจะบอกเลยว่าถ้าคุณศักดิ์ชัยมาจากภูเก็ตเนี่ย
ครับ ครับ
เขาไม่ให้เหมือนจังหวัดอื่นนะ
อ๋อ
จังหวัดอื่นเขาไม่กักตัวนะแต่ถ้ามาในภูเก็ตเนี่ยเขาอาจจะขอ
ครับ
ใช่ไหมฮะอาจจะขอจดชื่ออาจจะขออะไรต่างๆให้คุณมารายงานตัวอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะในบางพื้นที่หรือว่า
ครับ อืม อะฮะ ครับ อือฮึ
ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ที่ยังมี
เออ
ตัวเลขมันยังเพิ่งสดๆร้อนๆอยู่แต่ทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าจะคลาย
ใช่
แล้วตอนนี้มันก็เริ่มมีสถานที่ท่องเที่ยวชายหาดก็เริ่มจะเปิดตลาดน้ำ
ๆครับ เออ อืม
ที่นู่นที่นี่ก็จะเปิดใช่ไหมอยุธยาก็จะเปิดสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็คนก็จะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจแต่ว่าภายใต้
ครับ อะฮะ ครับ อา ไปคลายเครียดกันบ้าง
New Normal
ครับอะฮะ
ภายใต้ New Normal คงจะไปแบบวีดวายกับตู้วูกันไม่ได้
ครับ
แต่อย่างน้อยคนก็ได้เดินทางไปพักผ่อนเปลี่ยน
เออ เปลี่ยนบรรยากาศอะฮะ
อิริยาบถบ้างนะฮะครับเปลี่ยนบรรยากาศ เห็นว่าตั้งแต่ช่วงเย็นมาเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้เส้นที่จะออกสู่ต่างจังหวัดรถก็เริ่มติดอยู่
ครับ
แสดงว่าอาจจะเริ่มออกต่างจังหวัดตั้งแต่วันนี้ละเสาร์อาทิตย์เนี่ยเริ่ม
อ๋อ ครับทั้งๆที่เขาคลายล็อกกันวันที่1นะ <chuckles> นี่ยังต้องอีกตั้งหลายวันอ๋อเหรอครับ
บางจังหวัดนี่เขาเปิดแล้ว บางจังหวัดเขาประกาศแล้วเขาเริ่มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้เลย
อะฮะ อ้าว
ครับเขาเริ่มแต่เสาร์อาทิตย์นี้เขานั่นได้เลย
อ้าว ครับ
อยู่ในอำนาจของจังหวัดเขาอยู่
อำนาจผู้ว่า
อำนาจผู้ว่าเขาดำเนินการได้ครับ
อ๋อครับ ครับเอ๊ะมันก็ยังดูสับสนนะอย่างเงี้ยเพราะว่าเท่าที่เราติดตามเรื่องนี้เนี่ย อำนาจของผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจปิดแต่อำนาจเปิดเนี่ยอยู่กับส่วนกลางไม่ใช่เหรอเท่าที่ผมจำได้นะครับ
คือ
<chuckles> ผมก็เลยงงๆครับ
อยู่ที่ว่า รัฐบาลจะใช้หรือเปล่าถ้าเราย้อนกลับไปดูคุณศักดิ์ชัยพี่ไพศาลและท่านผู้ชมถ้าเราย้อนกลับไปดูทำไมรัฐบาลไม่เลิกพรกฉุกเฉิน
อะฮะ ครับ
นี่คืออาวุธหนึ่งเดียวที่จะ สามารถที่จะคุมกลไกในการจัดการได้ทั้งประเทศ เพราะว่าถ้ายกเลิกพรกฉุกเฉินเนี่ยไม่สามารถสั่งจังหวัดเขาได้
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่ารัฐบาลจะใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยเพื่ออะไร
อะฮะ ครับ
นึกภาพออกไหมฮะถ้าเผื่อว่าไม่มีพรกฉุกเฉินนี่แต่ละจังหวัดก็จะมีใช้อำนาจผู้ว่าสั่งกันคนตามสภาพ
อะฮะ ใช่ๆ อะฮะ
ซึ่งบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเราพูดถึงการกระจายอำนาจตามท้องถิ่นก็คือให้ผู้ว่าเนี่ยออกมาตรการหรือมีกฎระเบียบสอดคล้องกับท้องถิ่นนั้นแต่ด้วยความ
อืม ครับ เออ
ที่บ้านเราเนี่ยมันไม่บูรณาการที่เป็นจริงไงก็ผมคิดว่าน่าจะมีความถ้าปล่อยผู้ว่าว่ากันไปเนี่ยก็คงจะ
ครับ
ขัดแย้งกันอุตลุดละ
อืม ครับ
มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งจำได้ไหมฮะตอนกรณีที่เรื่องของจ่าจำปา
อืมครับ
จ่าจำปาบอกผมมีหนังสือจากผู้บังคับบัญชาการว่าได้ตามพรกฉุกเฉิน ผู้ว่าบอกผมเนี่ยใหญ่กว่าพรก
เออ <laughs> ผู้ว่าจะมาใหญ่กับพรกได้ไง
ไม่คือผู้ว่านี่คิดว่าอำนาจของตนนะ จนผู้ว่าคิดว่าอำนาจอย่างอำนาจของตัวเองใช้ไง
ครับ ผู้ว่ามีอำนาจตามพรบโรคติดต่อครับอ่าฮะ
จนตอนหลังเนี่ยต้องมาประกาศเพิ่มเนี่ยว่า
ครับ
อำนาจผู้ว่าหรือประกาศต่างๆเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับพรกด้วยกรณีจ่าจำปาเป็นตัวขยาย
เออครับ
อันนี้ก็มาควบคุม
อ่าฮะ
เนี่ยนะครับอย่างที่พี่ไพศาลบอกบางจังหวัดเขาเปิดแล้วอันนี้
เออ
ทางรัฐบาลบอกอ่ะยังนิ่งๆอยู่แต่เผื่อพรุ่งนี้เปิดวันนี้ใช่ไหม
ครับ เออ
รัฐบาลบอกเฮ้ย ถอยก่อนได้ไหมเหมือนนนท์น่ะจำได้ไหม
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่
นนท์เนี่ยก็โดนอำนาจพรก
อ่า
อัดข้างหลังเข้าไปไงตอนแรกนนท์บอกขายเหล้าได้แล้ว
ครับ อืม
<laughs> ขายสุราได้แล้ว
เออ
เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเนี่ยเรื่องของการลักลั่นในการใช้กฎหมายบ้านเราไง
<laughs> ครับ เอออ่าฮะ
อยู่ที่ว่าจะหยิบใช้ไม่หยิบใช้
เอ๊ะแต่ผม